โอเค สวัสดีครับ ก็ตอนนี้อยู่ในช่องเทพครองราชย์กันอีกแล้วครับ อยู่ในเกม MergeDuck ทู ครับ ผมไม่ได้เล่นมา สองสาม วันนะครับ ก็วันนี้นะครับ พอเข้ามาดูที่กิจกรรมใช่ไหมกิจกรรมมันจะมีอันนี้ครับที่เป็น แอตทันคลั่งนะครับ พอเราอ่านนะครับ มันจะเป็น จำนวนโทเค็นดวงดาวที่ได้รับระหว่างการผจญภัยบนดวงดาวจะเพิ่มเป็นสองเท่าเลยเว้ย แล้วก็การผจญภัยบนดวงดาวแต่ละครั้งจะเพิ่มโอกาสในการฟื้นคืนชีพอย่างอิสระด้วยนะครับ โอเค แสดงว่า ไอ การผจญภัยบนดวงดาวเนี่ย อ่าโอเค ปิดเสียงแป๊บนะครับ อ่าโอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค ของเราอยู่ไหนนะ การผจญภัยนะครับ การผจญภัยบนดวงดาวของเรานะครับ มันจะเพิ่มเป็นสองเท่านะครับ ซึ่งเราสามารถเอาไป ซื้อ อ่าตัวได้นะครับ ซื้อตัวได้ ตอนนี้ผมมีอยู่ ห้าสิบเอ็ด เค นะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อตัววาคิวลี่นะครับ เออ โอเค มันรอรีนานมากเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามา อ่า เล่นการผจญภัยบนดวงดาวให้ดูครับ ในแบบฉบับของผมนะ แต่ผมลองเล่นให้ดูครับ ผมว่าต้องตายหมดแน่เลยอะ่ะ เพราะว่าตัวก็ไม่ค่อยดีนะครับ จะตายด่านแรกครับ อื้อหือ ของเขาเป็นกองพันหุ้มเกราะซะส่วนใหญ่เลยนะครับ กองพันหุ้มเกราะมันจะแพ้ โห ผมไม่มีสักตัวหนึ่งว่ะ มีแต่ตัวนี้นะครับ อ่า โอเค อย่างนั้นมันก็มีนักเวทนะครับ เราใส่วาคิวลี่ ใส่น้องราไปนะครับ อ่า ก็ตัวที่เหลือเอา วี เอฟ วี เค แล้วก็ ตัวนี้ไปดีกว่า โอเค ผมเอาตัวไฮด้ามาเพื่อที่จะแบบ กินตัวเวทนะครับ โห แต่ผมว่าแม่ง ทำไมมันแรงจังวะ เฮ้ย แรงเกิน โอ้โห คือแบบสุดว่ะ โอเค ได้มาคูณสองนะครับ โอเค ผมเลือกเป็นฮิวนะ ฮิวเลือดดีกว่านะครับ อันนี้เขาให้เลือกนะครับ เป็ด อันไหนดี เป็ดจะ เป็ดกัปตันแจ็คนะครับ สตันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ฟาสองตัวนี้ตำรวจท้องท้องถิ่น เฮ้ย ทำไมตัวนี้มันแรงจังวะ พระสงฆ์นี่มันมีอะไรดีวะเนี่ย ไหนลองเล่นดูครับ ลองเลือกดูนะ จัดไปสำรวจครับผม ด่านต่อไปผมเอาไฮด้าออกนะครับ แล้วก็ เอา ตัวนี้เข้ามานะครับ มันจะ ลองดูครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า skill มันคืออะไรนะครับ แต่ เฮ้ย มันเร่งว่ะ เหมือนมันจะเร่ง turn ให้เพื่อนหรือเปล่า โอเคครับ อ่า ต่อไป ฟื้นฟูตัวเองครับ ผมจะพยายามเลือกเป็นฮิวนะครับ เป็นฮิวเลือดนะครับ นี่ มันมีบัตเตอร์ไฟให้เลือกครับ อ่า แล้วก็ต่อไปเป็น เป็ดม่วงครับ เออ ผมเรียกว่าเป็ดม่วงนะ แล้วก็ต่อไปเป็นจีนอสนะครับ จีนอสเรามีแล้วนะ ผมเลือกเป็นเป็ดม่วงดีกว่านะ ผมว่าแม่ง ตัวนี้ก็สุดเหมือนกันนะครับ เออ ผมจะเปลี่ยนจาก อ่า น้องลานะครับ เป็น ตัวฮิวของเราดีกว่าครับ อ่า แล้วก็เปลี่ยนจากตัวนี้เป็นเป็ดม่วงครับ เป็ดม่วงนี่โหดด้วยแม่งคือแบบโหดจัดๆ เป่าทีเดียวแม่งหายอ่ะ นะครับ โอเค อันนี้ผมเปลี่ยนตัวฮิวมาเพื่อที่แบบฮิวเลือดนะครับ อ่า โอเค ฟื้นฟูดีกว่า ผมจะเลือกเป็นฮิวนะครับ ฮิวซะส่วนใหญ่นะ อันนี้ อ่า โอเค อันนี้มีคนเหล็ก มีจีนอสนะครับ แล้วก็มีอุลตร้ากิวนะครับ เรา โอเค ผม เลือกเป็น กวนอูไหม ลองเอาแทน เอากวนอูแทนดีกว่า กวนอูของ ของผมนี่เป็น เอส แล้วนะครับ เพราะว่าแม่งได้มาเยอะจัดนะครับ กิจกรรมก็ได้มาสองตัว แล้วก็ไปเปิดได้อีกตัวหนึ่งนะครับ สามารถขึ้น เอส ได้เลยอ่ะ โอเคครับ จัดไป เลือกเป็นคลินะครับ สำหรับแนวหลังนะครับ โอเค ต่อไป อ่า โห ของเขามีเป็ดอมตะ มี แวมไพร์นะครับ มีแวนนอมด้วย มีคนเหล็ก ก็มีแบบนักร้องนะครับ อ่า ผมว่านะ ด้านโน้น โอเค ผมว่าเอาเป็น ทีมนี้แหละ อ่ะ ใส่กวนอูลงไป ผมว่ากวนอูมัน มันไม่ใช่ตัว damage จ๋านะครับ มันเป็นแบบตัวที่เหมือนไว้ เก็บตกพวกที่ไม่ stun นะครับ ประมาณนี้นะ โอเค เลือกเป็นเกราะนะครับ ต่อไปครับ โอ้โห มาแล้วครับ ตัวที่แบบ อยากลองอยู่นะครับ นี่แวนอมนะครับ ตัวแวนอมเนี่ยจะเป็น ของพระสงฆ์นะครับ ได้ข่าวว่าโหดนะครับ ถ้าเกิดว่าปั้นลงดรีมแลนด์ยืนคู่กับ ดี เค นะครับ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองดูกันนะครับ โอเคนะสุดท้ายเอากวนอูออกนะครับ แล้วก็ใส่เป็นแวนอมไปนะครับ นี่ ผมว่ามันเงียบๆไปไหม เราควรที่จะเปิดเพลงไหม เฮ้ย ผมว่าตัวฮิวเรา เฮ้ย ยังรอดว่ะ แต่ ดี เค เราตายไปแล้วครับ โอเค เรียบร้อย ครับ อ่า โอ้โห อันนี้ครับต้องเลือกเป็นเอฟเฟกต์ตกใจนะ เพราะว่า ตัวที่หนึ่งตัวที่สองและตัวที่สามของศัตรูนะครับ จะ stun สำหรับ หนึ่งรอบนะครับ คือแบบโคตรโกงเลยนะครับ อัน อันนี้ โอเคเราได้อันแรกมาแล้วนะครับ ไปชั้นที่สองนะครับ ไปสำรวจกัน เราขอไปเปิดเสียงหน่อยได้ไหม เปิดเสียงหน่อยดีกว่านะครับ คือผมไม่แน่ใจว่าพอเปิดเสียงแล้วมัน จะเสียงดังไปหรือเปล่านะครับ ก็น่าจะ อ่าโอเค ไม่ใช่ไม่ใช่เข้าผิดนะครับ เนี่ยพอเปิดเสียงแล้วคือแบบ เสียงมันดังนะครับ เออเสียงเสียงมันดังเกินไปนะครับ ปิดเสียงเหมือนเดิมดีกว่านะครับเออดูอยู่แบบเงียบๆดีดีน่าจะดีกว่านะครับ ต่อไปครับ ชั้นที่สองครับ อ่า ของเขาโอ้โห เราเสีย ดี เค ไปแล้วอ่ะ ดี เค เราตายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องรอชุบชีวิตมา ผมจะเลือก ของเขาโอ้โห อุลตร้าของเขามีทุกแบบเลยนี่ว่า เลือก อ่ะ น้องลาดีกว่านะครับ นี่ โอเค ก็แบบเอา support สองเลยนะครับ จัดทีมแบบยืนนานๆนะครับ โอ้โห โอ้โห ไอเชี่ยนี่แม่ง เล็งตัวฮิว แม่ง เฉยเลยว่ะ ไอตัวซามูไรอ่ะ เล็งตัวฮิวเราตายเลยอ่ะ จบแล้ว มันจบแล้ว ผมว่าได้ได้ดูวิดีโอชัวร์เลยนะครับ อ่ะ อันนี้ อ่า ตัวอะไรบ้าง มีกองฟันทุ่มเกาะ ผมอยากลองตัวนี้ดูอ่ะ อ่ะ ลองดูดีดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็ดน้ำแข็งนะ อ่า เป็ดน้ำน้ำแข็งไฟนะครับ ได้ข่าวว่าโหดก็ผมเอาไปใส่การซิงค์แล้วนะครับ โอ้โห ยังไม่ทันได้ดูเลย วิก อ่า ผ่านซะแล้ว โอเคนะครับ อ่า ต่อไปครับ จะเลือกเป็น ฟาร์มเร็ว ได้หรือเปล่าครับ ฟาร์มเร็ว ฟาร์มเร็วดีกว่านะครับ อ่า โอเค เอาเป็นฟาร์มเร็วดีกว่า โห ทีนี้มีให้เลือกอีกแล้ว มี เป็ดมดแดงนะครับ อันนี้มัน ผมว่ามันเป็นตัวเดียวมั้งที่มันไม่ใช่เป็ดนะครับ เออ เพราะว่ามันเหมือนเป็นมังกรมากกว่านะ ก็ตัวนี้เป็น เป็ดตีกลองนะครับ นัก นักเวทเหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้เป็น กัปตันนะครับ แจ็คสเปโร่ โอเค เลือกเป็น แท้งดีกว่า เฮ้ย แท้งผมมีแบบสองตัวแล้ว เออ เลือกเป็นแท้งไว้ดีกว่านะครับ ต่อไปครับ อันนี้ ไม่ซื้อนะครับ เออ เพราะว่าแม่ง รู้สึกเปลืองนะครับ ต่อไปครับอ่ะลองจัดทีมเดิมดูนะผมอยากเห็น skill ของ เป็ดน้ำแข็งนะครับไฟน้ำแข็งนะครับ นี่ วี เอฟ Fighter เป่าทีเดียวก็เกือบหมดแล้วอ่ะ อันนี้ คูณสามดูโอ้โหคือแบบยังไฟน้ำแข็งยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยอ่ะนะครับอ่าเลือกเป็นคลินะครับเดี๋ยวดู อีกตัวหนึ่งครับปรับเป็นคูณสามครับเนี่ยพอเราได้ buff แบบ ตัวหนึ่งสองสามมัน stun นะครับโหคือแบบโคตรโกงเลย buff นี้นะครับใครที่เจอในการผจญภัยบนดวงดาวอ่ะควรนะครับควรที่จะเลือกไว้นะ โอเคแล้วไหน โอ้โหโดนไรเดอร์เป็ดไรเดอร์นี่แม่งคือแบบโดดถีบยอดอกได้สะใจมากอ่ะ เกือบตายเลยวะโอ้โหเป็นน้ำแข็ง เหมือนจะแรงแต่ ก็ไม่นะครับโอเค ต่อเลยนะครับต่อเลยผมจะเลือกเป็น เกราะดีกว่านะเออเอาเกราะใส่แบบแถวหน้าหน่อยดีกว่านะครับ เป็นน้ำแข็งผมว่าไม่ค่อยดีนะ เดี๋ยวผม ไม่เอาเป็นเป็ดม่วงดีกว่านะเป็ดม่วงนี่ เอ้ยปรับเป็นคูณหกดีกว่านะครับเราจะได้ไม่คลิปจะได้ไม่ต้องยาวนะครับ หืม คือแบบเป็ดม่วงแม่งโหดจัดเลยอ่ะโหดจัดจัดเลยครับตัวนั้นอ่ะ อ่า ฟื้นฟูดีกว่านะครับ ต่อไปครับจะเป็นโหมีเป็ดเดดฟูมี ตัวล้วง สองตัวนะครับมีตัวล้วงสองตัวด้วย แต่ตอนแรกมันสตันอยู่นะผม จัดการเลยนะครับ เอาตัวนี้ออกแล้วก็ลงเป็น damage ทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวล้วงมันได้เกิดนะครับเออคือแบบมึงต้องตายก่อนที่มึงเกิดอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันได้ใส่ skill เนี่ยคือแบบ เราอะตายนะครับเราตายชัวร์นะครับ อ่ะโอเคต่อไปเสียหาย critical ดีกว่านะครับ รอดชีวิตดีจุด โอ้โหเพิ่มเลือดมาครับเพิ่มเลือดของตัวรอดชีวิตนะครับอ่ะอันนี้ใส่ ของเขา อืมมีนักเวทมีอะไรด้วยอืมโอเคผมจะใส่เป็นตัว support ดีกว่าเอาน้องลาไปนะครับอืม คือแบบดูดิไอเอฟเฟกต์ stun สามตัวแรกอ่ะโคตรโกงเลยนะ โคตรโกงเลยจริงนะครับ เฮ้ยผมว่าด่านนี้แม่งไม่น่าไหวว่ะ แม่งแรงจัดๆ วี เอฟ Fighter ตัวแบกเรา หายไปแล้วนะครับโดนกินไปแล้วโอ้โห สุดจ้า อ่ะโอเคเลือกอะไรดีนะ เลือกฟื้นฟื้นฟูดีกว่านะครับโอเคประมาณนี้ รางวัลสุดท้ายผ่านชั้นสองนะครับแต่ว่าตัวแบกเราหายไปแล้วนะ วี เอฟ Fighter เราหายไปแล้วนะครับต้องหาตัวแบกสักตัวหนึ่งนะครับ เป็ดเดดพูลเหรอวะ เพราะว่าเป็ดเดดพูลนี่แม่งยืนได้อย่างเดียวนะครับเออคือแบบ นอกนั้นก็ทำหาอะไรไม่ได้นะส่วนตัวนี้ครับ มัน เหมือนมันต้องตีก่อนอ่ะมันถึงจะฮิวนะเออแล้วมันก็ฮิวได้แค่ตัวเดียวด้วยส่วนตัวนี้มันจะเป็นตัว ยั่วยุนะครับเออคือแบบเหมือนเป็นตัวแท้งอ่ะคือแบบมันจะ เหมือนมัน ตวาดใส่ฝ่ายตรงข้ามใช่ไหมแล้วฝ่ายตรงข้ามมันก็จะต้องมาตีตีมันก่อนอ่ะประมาณนี้ครับ เลือกยากว่ะเอาตัวที่พลังเยอะสุดดีกว่าอ่ะ ตัวนี้แหละ เราลองดูนะครับ ชุบชีวิตฮีโร่ลงที่ล้มลงแบบสุ่มหากหากไม่มีใครตายฟื้นฟู แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตีจุดนะครับ ของเรามีตัวที่ตายอยู่ครับเรามาดูว่าตัวไหนที่โดนชุบนะครับตัวไหนที่โดนชุบ ตัวที่โดนชุบคือตัว เชี่ยไม่มีว่ะคือแบบแล้ว วี เอฟ Fighter เราไม่โดนชุบเหรอวะเนี่ย เฉยเลยโอเคอ่ะ ผมลองใส่ตัวนี้ลงไปดูนะครับตัวที่เราเพิ่งเอามาใหม่นะครับ ใส่เป็นตัวแท้งนะครับ เออแต่มันควรยืนข้างหน้าว่ะไอตัวนี้ที่ใส่ไป ตอนนี้ก็เหลือเป็ดม่วงกับเวนอมโอ้โหน่าจะตายกันหมดอ่ะ โอ้โหคือแบบโหดจัดๆโอ้โหมึง โอ้โหครับ ตัว damage ไปหมดแล้วครับที่เหลือเหลือตัวแท้งนะครับ <laughs> เฮ้ยครั้งนี้น่าจะตายตายหมดนะครับ แม่งโหดจริงนี่ไอคือแบบเป็ดนี่แม่งโหดจริง คือแบบ โหดแบบน่าเกลียดอะแล้วก็มันฮิวทีงเลือดเต็มหลอดอะครับ โอ้ย วี เอฟ Fighter เราเอ้ยตัว Valkyrie เราแม่งก็ถึกเกินนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวลองใช้ตัวที่ยังเหลืออยู่บ้างนะครับตัวที่ยังอยู่เหลืออยู่มีกัปตันแจ็คมี อ่าเอากัปตันแจ็คยืนยืน ยืนตัวที่สองเอาเป็ดอมตะยืนหน้านะครับแล้วก็ เอา ไฮด้าดีกว่าอ่าไฮด้าแล้วก็ เป็นน้ำแข็งอ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตัวพี่ เดดล็อกนะครับเออผมก็แบบใส่การซิงค์มาแต่ผมก็ไม่ได้เอาไปลองนะไม่ได้เอาโอ้โห เชี่ยเป็ดม่วงแม่งทีนึง เกือบหมดหลอดอ่ะโหดจัดโหดเกิน อ่าโอเค ถ้าเกิดว่ามันมีศิลปบัฟศิลปะแห่งพิษมานะครับ ให้ทุกให้ทุกคนรีบเรียกเลยนะ เพราะว่าการโจมตีแต่ละครั้งนะครับ มีโอกาสที่ทำให้เป้าหมายเป็นพิษนะครับ ก็คือเหมือนติดติดพิษนะครับ แล้วก็พิษนั้นจะอยู่ได้สามรอบนะครับ เหมือนถ้าเกิดว่าพอโจมตีไปแล้วฝ่ายตรงข้ามติดพิษอ่ะ เหมือนฝ่ายตรงข้ามมันจะเป็นมะเร็งเลยนะครับ เออ คือแบบเลือดมันจะค่อยๆหายไปในแต่ละรอบนะครับ ประมาณนี้ โอเค รอบต่อไปครับ ของเราหายไปตัวหนึ่งนะครับ ผมว่าเราควรที่จะใส่ตัวฮิวไปหน่อยนะครับ โอเค ส่วนอีกสองตัว อ่ะ โอเค เอาตามนี้ดูนะครับ โห เป็ดน้ำแข็งเราใกล้จะตายแล้วนี่หว่า เฮ้ย แต่เชี่ยแม่ง พี่เดดล็อกเราสุดยอดว่ะ ทีเดียวแม่งหายไปสอง สุดว่ะ อาจจะดูกันไม่ทันนะ เพราะว่าผมก็ดูไม่ทันนะ โอเค โอ้โหครับ ทีมนี้แบบได้ ได้อยู่นะ ได้อยู่ อ่า โอเค ผมเลือกธงรักษาดีกว่านะ เพราะว่ามันมีฟื้นฟู ยี่สิบห้า แต้มเลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ต่อไปครับ อ่ะ เหลือทีมนี้แล้วนะครับ ที่แบบ ที่ยังมีชีวิตรอดนะครับ ลองดูครับ จัดไป อ่า โอเค ของเขาเดดล็อก สตัน ดีเค ตายไปแล้ว ที่เหลือ เฮ้ย คือแบบ เป็ดแจ็คสเปโร่นี่แม่ง ผมว่าควรปั้นเหมือนกันนะ เห็นใช้กันเยอะนะครับ ใช้กันเยอะเพราะว่ามันอาจจะออกมาบ่อยด้วยนะครับ เออ แต่ผมก็ไม่ได้ปั้นนะ อ่า โอเค ทีเราได้บัฟชุบชีวิตมาแล้วนะ เรามาดูว่าใครที่แบบโดนชุบมานะครับ ใครโดนชุบมาวะ เป็ดเวนอมนะครับ โดนชุบมา เวนอมโดนชุบมาใช่ไหม โอเคอ่ะ ยังไม่ต้องเอาลงก่อน เอาชุดเดิมลงก่อนนะ ผมคิดว่าชุดนี้แม่งก็สุดเหมือนกันนะครับ ตัวเมกัสนี่โหฮิวไปหมื่นสี่นะครับ หมื่นสี่พันเลยอ่ะ อันนี้ผมตัวฮิวตัวนี้นะ ผมใช้เป็นสิงห์นะครับ เวลร้อยยี่สิบนะ โอเค โหมันฮิวเยอะมากเหมือนกันนะเว้ย โอเค ต่อเลยครับ อันนี้เลือกเป็นฟื้น ฟื้นฟูนะ เพราะว่าผมอยากให้แบบเลือดเด้งเยอะๆนะครับ ยิ่งเรายืนได้นานมากเท่าไหร่ มันก็จะแบบ มีโอกาสชนะมากเท่านั้น อันนี้ขอเปลี่ยนเป็นกวนอูนะครับ เพราะว่ามันมี เอ้ย กวนอูไม่ได้ว่ะ ต้องเอาแบบตัวที่ ตัวนี้ได้ไหม โอเค จัดไปนะครับ อ่ะ ลองเอาบัตเตอร์ไฟของเราลงบ้างนะครับ น้องไม่ค่อยได้ลงเลยนะครับ เดี๋ยวน้อยใจนะ เอาชิบหายแล้ว ตัวฮิวแม่งหายไปแล้ว อ้าว ชิบหายแล้วครับทุกคน โอเคครับ เฮ้ย ผมว่ามัน นี่หรือเปล่า มันจะหายหมดหรือเปล่า พี่เดดล็อกก็จะหายหรือเปล่า <laughs> ยังรอดเว้ย ยังรอดว่ะ โอเค อันนี้เลือกเป็น critical นะครับ เออ เพราะว่าต้องการแบบ critical แล้ว นี่ ตาสุดท้ายแล้ว ด่านสุดท้ายแล้วคือแบบต้องชนะแล้วอะ ด่านนี้ โอ้ ของเขาแม่งตัวเยอะแยะไปหมดเลย เอาเป็ดอมตะออกดีกว่า ผมต้องการแบบทีเดียวให้มันจอดไปเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ได้ไหมวะ ลองดูไหม มีแจ็คสเปโร่ มีกวนอู มีจีนอส มีบัตเตอร์ไฟ มีพี่เดดล็อก โฮ้ย โดนกระโดดทีบ เฮ้ย ชิบหายแล้วของเราไม่มีทีมฮิวเว้ย โอ้โห แพ้เหี้ยเนาะ แพ้หมดเลยนะครับ โอเค อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ ของเราเลือกตัวที่แบบเป็นไปได้นะครับ อ่ะ มีกี่ตัว สองตัว ห้าตัวนี้ครับ ลองดูครับ ผมว่าน่าจะไม่มีปัญหานะ น่าจะแบบผ่านแล้วแหละนะครับ ผ่านโดยแบบไม่ต้องกดดูคลิปด้วยนะครับ โอเค ผ่านแล้วนะครับ เรียบร้อย รับของกันดีกว่านะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวมาแลกกันดีกว่านะครับ แลก แลกของกันดีกว่า ว่าผมแนะนำนะครับว่าถ้าแบบโทเค็นนะครับ ดวงดาวนี่ให้เราซื้อเป็นตัวที่แบบเราไม่สามารถเปิดหาได้ง่ายอ่ะ ก็คือแบบธาตุแสงกับธาตุมืดนะครับ นี่มันมี อาจจะซื้อเป็นตัวฮิลนะครับ ซึ่งอันนี้ผมซื้อไปแล้วนะครับ ผมจะซื้อเป็นตัววาคิวลี่นะครับ เก็บไว้นะ เพราะว่าวาคิวลี่ของของผมอะมันนี่เว้ย มันไม่สามารถอัพได้แล้วครับ เราต้องหาตัวเดียวกับตัวที่เป็น A บวกเหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้ผมซื้อมาแล้วใช่ไหม ตัวซื้อมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็ อ่า เดี๋ยวต้องไปเปิดในกระเป๋านะครับ นี่ซื้อมาแล้วตัวหนึ่ง แล้วก็ที่เหลือต้องแบบรอเศษนะครับ เศษมันก็จะได้มาจากนี่ครับ จากรายสัปดาห์นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราทำครบนะครับ เราจะได้เศษมา ยี่สิบ ก็แสดงว่าใน สาม สัปดาห์เราจะได้มาตัวหนึ่งนะครับ ได้วาคิลี่มาตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากปั้นก็สามารถแบบ มาขยันทำนะครับ เออ เราจะการันตีได้เลยว่าในสามสัปดาห์เราจะได้ วาคิลี่หนึ่งตัวนะครับ โอเค วันนี้ก็เราขอเปิดเสียงประกอบหน่อย โอเค ปิดดีกว่าผมว่ามันหนวกหูไปก็วันนี้นะครับ พอเราทำกิจกรรมเสร็จเราก็จะได้แบบ เราผมว่ามันที่มันคูณนะครับ มันคูณสองเลยนะครับ เออ มันก็แต่ผมว่ามันก็ไม่น่า มันก็ไม่ได้ เยอะขนาดนั้นนะ เพราะว่ากว่าจะสะสมครบใช่ไหม คือแบบนานอ่ะ กว่าจะได้ สี่สิบห้าเค นะครับ ใครที่แบบ ไม่ค่อยได้ลงนะ ผมแนะนำให้ลงนะ เพราะว่าเออมันสามารถเอามาซื้อของซื้อตัวฮีโร่ที่เราต้องการที่จะปั้น ต่อได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ อาจจะเงียบไปมากนะ เพราะว่าผมปิดเสียงเกมนะ โอเคครับ ก็สวัสดีครับ